โยวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไปดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path กันนะครับที่จริงมันมีให้เล่นในส่วนของแบบแนวเนื้อเรื่องแล้วก็แบบว่าแนว PVP นะเล่นกับคนอื่นได้นะครับแต่วันนี้นะครับพี่จะมาแบบโชว์มีฮอกโนเทพโนตรึงของพี่ซะหน่อยนะนี่มีฮอกโนเทพอยู่ไหนวะ เดี๋ยวดูก่อนเนี่ยเชดโคเท เอาว่า มีฮอกโนเทพโนตึงของพี่นะครับแล้วพี่จะมาโชว์มีฮอกโนเทพกันนะฮะท่านผู้ชมนะมาเราจะไป PVP กันสักหน่อยนี่เอามีฮอกมานะครับว้า มาดิครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ดอกเห็นเด็กน้อยมันโม้กันมาเยอะแล้วแต่วันนี้พี่จะมาโม้คืนบ้าง <laughs> มีแกนเด็กน้อยบอกแถวนี้เอ๊ะพี่เล่นอย่างนี้เขาเรียกว่ากากนะครับ เดี๋ยวกูจะโต๊บให้ดูเดี๋ยวจะโต๊บศัตรูให้ดูโต๊บไอ้เจ๊กอะกลับบ้านไปกินเต้าหู้ มา ใส่ก่อนเลยดิครับสวยเบิ่มเบิ่มคลือคลือสวยนี่เป็นไงล่ะหลบชิวๆหลบชิวๆหลบชิวๆมาดิ เอ้เอาดิเอาดิ มาดิ นี่เนี่ยครับสวย นี่เนี่ยครับสวย สวยโคตึงโคตึง โคตึงโคตึงเอ้ยเอาว่าเอาว่า นี่เนี่ยครับสวย
虫けらの顔など
นี่นี่นี่สวยครับโดนอย่างนี้ก็ล่วงดิโดนอย่างนี้ก็ล่วงดิลุง โดนอย่างนี้ก็ล่วงดิลุง โดนอย่างนี้ก็ล่วงดิลุงเอ้ยว่า มา
勝負は預けよう。不器用。
โรสเคโดอูเดโวอุ้ย
いや、
ทุบก่อนปวกปวกปวกอ่ะ <laughs> เป็นไงนะมีฮอกโนตรึงพี่โคตรเทพ แค่บอกว่าพี่ไม่โหดนะคนดูดูเอาแล้วกัน
何をして
สวยนี่เลยครับซับสวนซับสวนซับสวน ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เอาดิเอาดิ เฮ้ย แม่งกดผิด
勝負は預けよう。
นี่เลยครับล่วงสวย ซับซับซับปกติ
そうか。
โคเติงไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ต้องเล่นครับน้อง3 2 1 skill ไปครับ อุ้ย ทุบก่อนครับ อ้าว โดนยัวๆโดนรัวๆอุ้ย นี่เลยครับสวย สวย สวย <laughs> โคตรโหดมีฮอกโคตรโหด อุ้ย ไม่โดนได้ไงมาเมื่อกี้นี้ แล้วน่าจะกดช้าไปนะครับคนดูนะ โอ้เอาว่ะเอาว่ะ นี่นี่ เฮ้ยกดไม่ทัน เอาว่ะเอาว่ะ
勝負は預けよう。何を
นี่สวย
ダメージない。
สวยครับซับยาวๆนี่ดิ นี่เอาไปคืน เอาไปคืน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  มาว่ะมาว่ะ
不器用なやつ。
สวย
虫けらの顔な。
โกโวชัยใน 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 มาว่ามาว่าตึงจัดตึงจัด นี่นะครับสวย วิ่งเข้าไปโดนเฉยเลยคนดูโคตรโหดอ่ะ <laughs> มีฮอกแล้วโหดจังวะ ล่วง เฮ้ยได้อยู่มีฮอกเก็บ2นะเกือบเก็บ3แล้วนี่เมื่อกี้นี้ นี่ อย่าอุ้ย นี่ เข่งยิงสิ อ้าวออก <laughs> ไอ้เจ๊ก็ออกเลยอ่ะคนดูไม่ไหวเลยนะเนี่ยโอ้พี่นึกว่าจะเก่งนะฮะ โอ้ไกลเกินนี่อย่างงี้ ถึงก็ออกคนดูเจอมีฮอกพี่ถึงก็ออกเลย <laughs> ยกไม่โหดจัดนะมีฮอกโลกใหม่นะคนดูผมบอกเลยตบยับยับอ่ะ เมืองไทยใครก็ได้ถ้าเล่นฝึกเล่นเก่งๆอ่ะคนดูนะเฮ้ยผมว่ามันเป็นตัวที่โกงนะ skill ระยะไกลดีมากเลยนะระดาบโคตรไกลไกลไกลกว่าแชงอีกนะดาบอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเจอตัวตึงมารอบนี้ มาว่ามาว่าเอาดิโอ้ยนี่คนแน่นอนโหลดนานขนาดนี้ เน็ตไอจิกแม่งกรากจัดเลยนะ โอ้ยไว้หน่อยพี่เอ้ยคนดูเขารออยู่ครับ มันเอาอาคาอินุ ตอนที่ยังเป็นจอมพลมาอยู่นะฮะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ตอนที่ยังเป็นพลเอกนะพลเรือเอก นี่เลยครับสวน สวย นี่อุ้ย โควีนะเซ่ เฮ้ย นี่เลยครับสวย เอาดิเอาดิ
勝負は預けよう。
นี่เลยครับสวย สวย สับยาวๆสับยาวๆสับยาวๆสู้
そう。
นี่ดิเอาดิ
招いて偉い。
สับยาวๆสวยอุ้ย มาดิมาดิ นี่นี่อุ้ย มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเล่นมันเล่นตัวเหลี่ยม เออ มาว่ะมาว่ะ โอ้กดไวไป นี่นี่นี่ สวย
悪い。
อันตีเลยดิตาย
この距離で外すことは
<laughs> อย่ามาเล่นกับนักดาบอันดับหนึ่ง
何一つもありえぬ。
นี่เลยครับตัดภูเขาเผากระท่อม ร่วงฮะ ร่วงไหนครับไม่ร่วงได้ไง มีฮอกเราโหดนะผมบอกก่อน นี่เลยครับสวย นี่เลยดาบโคตรยาวดาบโคตรยาวจัดให้หน่อยจัดให้หน่อยจัดแบบเต็มเต็มคาราเบล จัดแบบเต็มเต็มคาราเบลสวย
勝負は預けよう。
จัดแบบเต็มเต็มคาราเบลสวย
不器用なやつ。
สวยสวย เอาดิเอาดิ สวยจัดแบบเต็มเต็มคาราเบลโคตรตึง คาราเบลเต็มเต็มเก็บเวล นี่ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะ เต็มเต็มคาราเบลเก็บเวลสวยล่วงฮะ <laughs> เป็นไงล่ะมึงไม่รู้ซะแล้วว่ามันมีเคาน์เตอร์ นี่
見損なったぞ。
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สวย จัดคาราเบลเก็บเวล
勝負は招い。
นี่ผ่าไปคืนอุ้ย สวย นี่เนี่ยครับสวย
不器用なやつ。
สวย เฮ้ยโคตรตึงโคตรตึง ว้า โอ้โหโดนซับเลยคนดู ตายได้เลยนี่ <laughs> จะเก็บไปสองหูแม่งโหดจริงว่ะ มีห้องโหดจริงนะคนดูผมบอกเลย นี่โดน โดน บาซูกา บาซูกา ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เฮ้ย เอาดิเอาดิ แบซูแก สวย ร่วง <laughs> งงจัด โหดดีครับไม่งงได้ไง โหดนะ มีฮอกโลกใหม่เนี่ยผมบอกเลย ถ้าเจอก็แกนี่สู้ยากอยู่นะครับคนดูนะ แกมันตึงนะครับ ถ้าคนเล่นเป็นนี่จบเลยอันนี้ผมเล่นมา3รอบนะ2รอบนะยังไม่แพ้เลยนะ <laughs> คนมันโหดเนาะคนดู เย่ เต็งคาราเบลเกะวิวมันมีเหมือนคาราเมลมันมีเหมือนตาลาบาวแต่มันมีอันหน้าสาว โอ้เจอตัวตึงเนี่ยนี่แครอทนี่ตัวใหม่นะครับ มา เปิดเคาน์เตอร์ก่อนเลย สวย สวย แม่ง นี่ สวยสับโอ้ ทุบก่อนเลยครับ นี่ทำไมหรอ
勝負は預けよう。
นี่สวย
招い
ตัดเลยครับ โอ้โอ้โอ้โดนละ โหดอยู่นะโหดอยู่นะคนดู
そう。
นี่นะครับ
息を
สวย สวย เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยโคตร <laughs> โคตรนรกกระบอกเลย นี่เราซับไวกว่าคนดูเราได้เปรียบละร่วง ตึงจ้าตึงจ้า <laughs>
見損なった。
สวย สับกลับไปคืนนี่ครับคนดู เอาดิเอาดิ
全員俺の顔を立ててもらおう。
นี่ นี่เอาไปคืนเอาไปคืน เอาไปคืน อย่า
勝負は預けよう、マネージ。
โอซึเคโดวืเดโว อาชูชาชุยเดอุ้ยโอ้โหไม่งเอ้ย
そろそろ本気で。
อ้อล่วงเลยไม่น่าเลยเมื่อกี้นี้โดนแหลมๆพอดีลืมเลยคนดูเรียบร้อยฮะ เหยียบ เอ้ย สวย สวย เหยียบ ตาย <laughs> นี่ เออ ล่วง เฮ้ย นี่ เอาดิวัว อะไรโล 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 อะไรโลวู้ เหยียบ เอาออก <laughs> ไม่งอกจัดๆแล้วออกรัวๆหน่อยคนดู อย่างเงี้ยล่ะอย่างเงี้ยล่ะอย่านะอย่านะ <laughs> พี่โค้กนี่สายโหดนะคนดูพี่แบบโต๊บมาเยอะแล้วไอ้พวกไอ้เจ๊กนี่กลับบ้านไปกินเต้าหู้นี่ <laughs> ร้องว่าร้องโดดเข้าไปโอ้ยนี่มันโกงโพดเฮ้ยเฮ้ยมันชวนเชิญมาอีกรอบไม่เอาเดี๋ยวแพ้คนดูถ้าเราไปสู้อีกรอบอ่ะ <laughs> มันเตรียมตัวมาดีแล้วนะคนดูรอบนี้ <laughs> ไปสู้เว้ย ชนะแล้วต้องหนีเว้ย <laughs> ได้แล้วหนี <laughs> เฮ้ยโกนโหดโกนโหด มาคนดู เย้ อันนี้เรามาทำภารกิจรายวันนะครับ แบมโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย